สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแหม่มมิตซูบิชินวมินทร์นะคะแหม่มบอกเลยว่าวันนี้แหม่มมีรถพิเศษนะคะ มีรุ่นละ1คันเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าห้ามพลาดเลยนะคะ เรามาดูกันเลยว่ามีรุ่นไหนบ้างและมีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะคะ เรามาดูรุ่นแรกเลยนะคะ เป็น ไททันนะคะ แคปนะคะ ตัวนี้เป็นตัวแคปสูงนะคะ ราคาอยู่ที่ 794,000 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นรถ test drive นะคะ เราบอกเลยว่าเป็นรถ สภาพดีเยี่ยมนะคะ เลขไมล์ต่ำนะคะ ตัวนี้เหมือนรถไม่ได้ขับเลยนะคะ คุณลูกค้ามาสัมผัสกันได้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเราบอกโปรโมชั่นตอนท้ายนะคะ เรามาดูอีกรุ่นหนึ่งนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็น Xpander Cross นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 939,000 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวนี้ก็เป็นรถ test drive นะคะ เราบอกเลยเรามีโปรโมชั่นดีแน่นอนค่ะคุณลูกค้าเรามาดูกันเลยตัวนี้สภาพดีเยี่ยมนะคะ ตัวนี้เป็นสีบรอนซ์นะคะ Xpander Cross นะคะ ปี 2022 นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดของเราเลย แล้วก็มาดูอีกคันนะคะ รุ่นต่อมานะคะ ตัวนี้เป็นรถประหยัดนะคะ เป็นอีโคคาร์นะคะ ตัวนี้มิราจแอทาสมาร์ทนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 586,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นตัวท็อปของเราเลยสำหรับในรุ่นมิราแอทาดนะคะ ตัวนี้สีขาวนะคะ ราคานี้เลย แล้วก็มาดูในรุ่นสุดท้ายของเรานะคะ เราบอกว่าเรามีรถเพียง 4 คันเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เป็นมิราสมาร์ทนะคะ ราคาอยู่ที่ 586,000 บาทนะคะอ๋อเมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยนะคะแอทาดนะคะ ของเราราคาอยู่ที่ 591,000 บาท เมื่อกี้แจ้งราคาผิดไปนะคะสำหรับตัวนี้เราบอกเลยว่า 4 คันนี้นะคะ เรามาจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจรถ test drive ทั้ง 4 คันนี้นะคะ โปรโมชั่นของเรานะคะสำหรับรถพิเศษ 4 คันนี้ คุณลูกค้ารับรถไปเลยโดยที่ไม่ต้องใช้เงินสักบาทนะคะ ตัวนี้เราฟรีดาวน์ไปเลยค่ะสำหรับโปรโมชั่นนี้ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ รถคันไหนของเรานะคะ ก็สามารถติดต่อนะคะ สอบถามก็มาได้นะคะ ถ้าสนใจติดต่อที่แหม่มได้เลยค่ะ เบอร์ 0878764866 นะคะ แล้วก็วันนี้เรามาจบด้วยบรรยากาศที่ช็อกโกแลตวิวนะคะแล้วก็ฝากติดตามนะคะในช่องของแหม่มด้วยนะคะทาง YouTube นะคะ แล้วก็ฝากด้วยนะคะสำหรับเบอร์ติดต่อแหม่มนะคะ ย้ำกันอีกครั้งค่ะ 0878764866 นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ